Günaydın วันนี้เราพากันไปที่ Hagia Sophia และ Blue Mosque นะคะ แวะ museum ฟรีๆระหว่างทางค่ะ และ tada Blue Mosque นะคะสุเหร่าสีฟ้าเนี่ยก็ถูกสร้างต่อจาก Hagia Sophia ค่ะ มีความงดงามแล้วก็ประดับสวยงามมากๆค่ะ ของพี่น้องชาวมุสลิม ไม่ได้จ่ายตั๋วเข้าไปนะคะ รอดูภาพบรรยากาศด้านนอกเอา ถัดมานะคะ Hagia Sophia Holy Wisdom หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคกลางค่ะ มัสยิดหลังนี้เนี่ยในช่วงก่อนหน้าในช่วงของคอนสแตนติโนเปิลเนี่ยก็เป็นโบสถ์นะคะของลัทธิคริสเตียนออร์โธดอกซ์หลังจากที่ถูกยึดครองโดยออตโตมันเนี่ยก็reform มาเป็นมัสยิดค่ะ แม้ว่าตัวโครงสร้างเนี่ยจะถูกออกแบบมาเหมือนโบสถ์ของกรีกนะคะ แต่ว่ามีการ reform ให้มาเป็นมัสยิดที่สวยงามมากๆค่ะ ภายในตัวของมัสยิดยังเห็นงานสถาปัตยกรรมภาพผนังนะคะที่เป็นในช่วงของคริสเตียนออร์โธดอกซ์นะคะ ก็งดงามแล้วก็คลาสสิกมาก มีมนต์ขลังมากๆเลยค่ะ ตัวบรรยากาศในการ pray ของชาวพี่น้องมุสลิมเนี่ยก็ขลังมากๆค่ะ นัดขนลุกเลย แล้วก็ประทับใจแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ ค่าเข้าเนี่ยประมาณ สองพัน กว่าบาทนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสเข้าไปเนี่ยรับรองว่าถูกใจแน่นอนเลยค่ะ สวยงามมากๆ เป็นภาพหลงเหลือโมเสกนะคะของคริสเตียนออร์โธดอกซ์ด้านกลางจีซัสซ้ายมือ Virgin Mary แล้วก็จอห์นอภิทิสด้านขวาค่ะ The Mother of God ค่ะคอนสแตนตินทางด้านซ้ายมือนะคะ ถือผังเมืองคอนสแตนติโนเปิลนะคะ และขวามือจัสติเนียนนะคะ ถือภาพผังของ Hagia Sophia the Church ค่ะ งดงามมากๆ